เสื้อตัวนี้เนี่ย เสื้อตัวนี้เนี่ย ผมสวมให้เลยนะ
เอ้ย
การ
คุมไหล่ก็ได้คุมไหล่
คุมไหล่ก็เหมือนถูกกอดป่ะ
เอ้ย
การ ก็คือการโอบกอดหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ย
คุมไหล่คุมไหล่ เอ้ย อะไร
อะไรนะครับ
85,000 85,000ครั้งที่หนึ่ง คุณพี่ยังเหลืออีก2ชิ้นแต่ถ้าคุณพี่ไม่ยอมต้องใส่ครับ ต้องใส่ คุณพี่ต้องการ option อะไรเพิ่มบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้ คุณพี่อยากได้ option อะไรเพิ่มเช่น คุมไหล่เซลฟี่ เพื่อเป็น 90,000 คุณพี่บอกผม คุณพี่บอกผมจุดนี้ผมจะจัดให้คุณพี่ ถ้าคุณพี่ ปล่อยเขาไปแล้วเอาชิ้นต่อไปแต่ถ้าไม่ปล่อยคุณพี่ต้อง 90,000 ต้องลั่นออกมาว่า 90,000 เพราะมันคือการทำบุญ 85,000 ครั้งที่สอง และ 90,000 เฮ้ย เฮ้ย คุณพี่บอกคิวคุณพี่อยากได้ option อะไรคุณพี่บอกคิวเดี๋ยวคิวจะกลับมาหาคุณพี่เพราะคิวเชื่อว่าราคาไม่หยุดแค่นี้ 谢谢你 90,000 90,000
อ่า
มาดูคุณต้องการ option อะไรคุณบอกผมเลยคุณบอกมาเลย ภาษาจีนพูดไม่ได้ <laughs> 吃饭了吗我不知道啊
<laughs>
เขาบอกว่า ให้คุณพูดว่ารักแล้วเขาจะเพิ่มให้
อ่า
You love เลยนะให้เขา say ว่า you ชื่ออะไรนะ โนอึน เดี๋ยว บอกเขาว่าโนอึนยังไม่ขึ้นมาเดี๋ยวมาจะให้บอกให้ เดี๋ยวมาผมสัญญาผมจะให้บอสบอกโนอึน ให้บอกต่อหน้า